สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมกล้วยไม้นะครับเป็นกล้วยไม้ตระกูลหวายนะครับ ซึ่งตระกูลหวายนี่ก็มีหลากหลายสายพันธุ์มากนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกข้อควรทำนะครับในการดูแลกล้วยไม้นะครับถ้าท่านรักกล้วยไม้แล้ว สิ่งหนึ่งที่จำเป็นต้องทำนะครับก็คือ การเก็บใบเหลืองใบแห้งออกจากต้นนะครับ นี่ครับดูลักษณะกล้วยไม้ครับนี่ มันจะเป็น ใบเหลืองฉ่ำๆนี่ครับ ให้ดึงทิ้งเลยนะครับวิธีการดึงเนี่ยไม่ดึงลงนะครับให้ดึงขึ้นนะครับ ถ้าดึงลงมันจะฉีกไปเรื่อยๆนะครับ ครับ การที่เราเก็บใบทิ้งนี่ จะเป็นการลดการสะสมโรคของกล้วยไม้นะครับ โรคที่สำคัญอย่างหนึ่งของกล้วยไม้นะครับก็คือโรคปื้นเหลืองนะครับ ก็จะมีลักษณะใบ เหลืองแล้วก็เป็นจุดนะครับ จะลามได้นะครับโรคพวกนี้ แล้วก็เก็บนะครับมันเก็บใบเหลืองใบแห้งออกนะครับ ใบแห้งบางทีมันไปตกอยู่ที่กระถางมันก็จะ ทำให้ต้นไม้เวลาเรารดน้ำนะครับ มันจะไม่ลงโดนกระถางนะครับจะโดนใบแห้งก่อนนะครับอันนี้ก็ประสบจากประสบการณ์ที่ผมทำงานในสวนกล้วยไม้มาสำหรับยาที่ใช้ป้องกันและกำจัดเชื้อ ราต่างๆในกล้วยไม้นะครับ ก็ส่วนมากก็จะมี กันสามตัวนะครับก็มีคาเบนดาซิม แคปแทนและก็แบนโคเซปนะครับ ก็วนเวียนผสมผสานกันไปนะครับเพื่อกันเชื้อโรคดื้อยานะครับ กล้วยไม้อย่างหนึ่งนะครับกล้วยไม้หน้าฝนนี่ไม่ควรใส่ ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงนะครับ เพราะว่าในน้ำฝนก็มีไนโตรเจนอยู่แล้วนะครับการที่เราไปเร่งไนโตรเจน ให้มันสูงขึ้นก็ บางทีช่อที่ออกมานะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นนะครับ ออกมาเหมือนจะเป็นดอกแต่ก็กลายเป็นต้นแทนนะครับก็มาจากการที่ได้ไนโตรเจนมากเกินไปนะครับอันนี้เป็นข้อมูลให้ไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก สาระความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ